เอามา
นี่ขนาดเนี้ยขนาดเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยคือตัวนี้
อ๋อ นี่นะครับขนาดนี้ได้ครับ
อ๋อ
หนูหนูหนูเปิดเป็นวิดีโอก็ได้
ดูสิครับ ปึ๊บ
ใช่หนูเปิดวิดีโออยู่
นี่ครับ
อ่าหนูเปิดวิดีโอเลยนะ
ผมสไลด์
อ่าเนี่ยเปิดวิดีโอเลยนี่นะ อ่าโอเคไปเริ่มต้นไหมเริ่มต้นยัง
อย่างนี้พี่มันเดินใช้งานอยู่เออ
อ่า
ครับ
อันนี้เราจะเช็ค dimension
อ๋อ
ใช้ความยาวครับ
นะของงานอันนี้เป็นหัว
อันนี้ความยาว
อันนี้เรียกชื่ออะไรนะคุณกอนะ
ศูนย์พอไอ
ไอไอตัวยึดลำไอบอกนะก็เรียกอะไรนะเรียกอะไรนะ
ไม่รู้
แล้วสมมติว่าหนู
แกนแกน
แกนนะ
เอา
หาง
นะ
แกนหางคอร้อยยี่
แกนหางคอ รอยี่สิบ
นี่แหละครับโอเคก่อน
อ๋อ
อันนี้เราสแกนเอ่อถ่ายออกมาอันนี้รูปที่ได้มานี่เป็น dimension รอบนอก
ระยะ
ค่ะ
ระยะต่างๆอันนี้เรียกโปรไฟล์มัน
อ๋อ
นะครับ
อ๋ออย่างนี้ก็แสดงว่าเราก็ทำได้
ทำได้แต่ละเอียดไม่ไม่ถึงกับเครื่องแต่ข้างในเนี่ยโปรไฟล์ไอ้คือ contour เนี่ย
ข้างในเหรอคะ
ผิวเผานี่มันอาจจะชัดเจนไหมมีชัดเจนกว่านี้ไหม
ก็ชัดเจนนะพี่แค่นี้
เอาลองดู contour ดิ contour contour ไม่ชัดเท่าไหร่
ผิวนี่มันก็
ผิวผิว
อ๋อผิวไม่ได้พี่ต้องล่างผิว
ผิวเนี่ยมันต้องเป็น
ต้องใช้เครื่อง
ต้องใช้เครื่องโน้น
ครับผม
เครื่องไหนวะ
เครื่อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รูปร่างหน้าตาเหมือนเหรียญบาทมีรูปในหลวงในหลวงอยู่เงี้ยเขาเรียก
อ๋อเห็นชัดไม่ชัด
อันนั้นเขาเรียกว่า เอ
ตอนนี้พี่ชัดตามนี้แล้วพี่
่ อ contour เออเออ
ดูผิวตาดู
อย่างเราได้แค่นี้เองได้แค่โปรไฟล์แต่ contour เนี่ยมันไม่ชัด
ได้
อ๋อ
แต่หนูก็สามารถด้านได้
แต่ดูได้
ดับ
ถ่ายได้
ครับผม
ดับแบบได้
ได
ครับครับ
้
แล้ว contour ก็ contour ก็คือถ้าเกิดจะมีนู่นนี่นั่น
อย่ามุดว่าพูดง่าย
เอาตั้งเหรียญวางไว้ก็เห็นเหมือนกันพี่ผม
ได้เดี๋ยวดูด้วยเหรียญบาทดิ
เห็นเห็นครับ
อ่าอุ้ยอ่าลองดูลองดู อ่าไอ้นี่ไม่ชัดนะ แต่ผมเอาเหรียญบาทไปวางนะอันนี้หน้าเป็นแบนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมองเห็นอยู่ครับ
อันนี้เหรียญบาทนะ
อ่าเหรียญบาท
สไลด์หา
อ่ะ
เห็นไหมพี่
ไม่อืมยังตกลกดิ
อย่างพี่ผมซูมหาได้มัน
นะ อีกข้างดิ อันเนี้ย
อย่างนี้
ยังไม่ชัดยังไม่ชัด
เดี๋ยวพี่จะ ถ้าผมเปิดไปฮะ แต่ผมต้องซูมเข้าหาก่อนนะ
อืม อันเนี้ย รูปร่างที่เห็นเหรียญเนี่ยเรียกว่า
อ๋อ อย่างนั้นเลย
เออ contour
อ๋อ
contour
อืม
ผิว
เห็นเลยว่าเนี่ย เห็นอย่างเงี้ยชัดเจนเลย
ครับชัดเจนนะ
นะยังไงชัดเจน
อย่างนี้ได้
อ๋อ
ตรงนี้นะไอ้ dimension ได้ไหม
ได้
ได้
ได้ ระยะดูได้เหมือนกันครับ
อืมดูได้งั้นอันนี้เราทำถ้าเราต้องการแกะข้างในเราไปใช้ตรงนี้
อืม อ๋อแสดงว่าบริษัทเรารับงานได้ใช่ไหม
ผมไม่รู้ต้องไปตัดสินใจเองอันนี้ผมเพียงบอกเอ่อถึง
อย่างนี้
อ๋อ
คุณสมบัติของ
ค่ะค่ะ
เครื่องเราที่เรามีอยู่
ค่ะค่ะ
ที่งานที่เราใหญ่สุดเนี่ย
ก็เท่านี้พี่น่าจะใกล้ๆแค่นี้ใหญ่สุดแล้วครับ
คือตัวเนี้ยเต็มที่ประมาณเนี้ยยาวเท่าไหร่นะ
ค่ะ
ร้อยร้อยแปดสิบสาม
อ่าประมาณร้อยแปดสิบ
สาม
อ๋อ
อ่า
ตัวนี้นะพี่ยาว
ตัวนี้ได้แต่ถ้ายาวกว่านี้เนี่ยมัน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 อาจจะ
ก็คงไม่ได้แล้วมัน ไหลไม่พอ
รูปมันไม่เต็มจอแต่อาจจะ
อ๋อโอเคค่ะ
ตัดครึ่ง ตัดครึ่งมาแปะอย่างเงี้ยอาจจะได้อยู่ต้องพลิกแพลงเอา
นี่ครับพี่ครับ
อ๋อโอเคโอเค
พี่มาแรก
อันนี้อันเนี้ยหนูเข้าใจนะนะ เนี่ยไอ้ไอ้รอบๆเนี่ยที่เห็นเป็นเส้นเนี่ย
Diameter
เขาเราเรียกว่าโปรไฟล์
อ่า อันนี้เรียกโปรไฟล์
อ่าโปรไฟล์รอบนอกมัน หรือรูปแต่ข้างในที่เห็นเป็นประเทศไทยอะไรรูปร่างหน้าตามันเนี่ยเขาเรียกว่า contour
หนูปิดคลิปได้ยัง ปิดได้นะ เดี๋ยวหนูส่งให้ลูกค้านะคะ
ได้แล้วได้ ได้แล้วอืม